ทีนี้เรามาดูในช่องที่สามเมื่อเราลงท้ายด้วย dögum ถ้าเราพูดถึงวันที่เกิดขึ้นซ้ำๆกันคือทุกๆวันนั้น คือเหตุการณ์จะเกิดขึ้นซ้ำๆๆกันในวันวันนั้นนะคะวันเดียวอย่างเช่นว่าวันจันทร์ก็คือวันทุกๆวันจันทร์ประมาณเนี้ยคำก็จะลงท้ายด้วย dögum ก็จะอยู่ในช่องที่สามและคำจะตามหลังคำบุพบทคำว่าเอา นะคะสังเกตนะ เนี่ยจะอยู่ในช่องที่สาม หนึ่ง สอง สามจะอยู่คำนี้นะ อย่างฉันอย่างครูดาไปออกกำลังกายทุกๆวันพุธทุกๆวันจันทร์ก็ว่าไป นะคะ
Á sunnudögum.
ทุกๆวันอาทิตย์
Á mánudögum.
ทุกๆวันจันทร์
Á þriðjudögum.
ทุกๆวันอังคาร
Á miðvikudögum.
ทุกๆวันพุธ
Á fimmtudögum.
ทุกๆวันพฤหัสบดี
Á föstudögum.
ทุกๆวันศุกร์
Á laugardögum.
ทุกๆวันเสาร์
Á virkum dögum.
ทุกๆวันธรรมดาตัวอย่างประโยคค่ะ
Ég fer á söngæfingu á miðvikudögum.
ฉันจะไปฝึกร้องเพลงทุกๆวันพุธ
Það eru útsölur á laugardögum.
มันมีการลดราคาในทุกๆวันเสาร์หรือว่าในทุกๆวันเสาร์จะมีการลดราคา
Það er leikfimi á miðvikudögum og föstudögum.
มันมีการออกกำลังกายในทุกๆวันพุธและวันศุกร์หรือว่าในทุกๆวันพุธและทุกๆวันศุกร์จะมีการออกกำลังกายนะคะอย่างวันอังคาร ในรูปของเอกพจน์คำก็ผันแบบนี้นะคะและถ้าอยู่ในรูปของพหูพจน์คำก็จะผันแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นวันพุธนะคะ ถ้าเป็นวันพุธคำก็จะผันแบบนี้นะในรูปของเอกพจน์ ที่ยังไม่เจาะจงแต่เมื่อเจาะจงว่าวันพุธนี้ก็จะผันแบบนี้ miðvikudagurinn miðvikudaginn และในช่องที่สามนะคะถ้าเราจะบอกว่าจากวันพุธนี้ก็จะบอกว่า frá miðvikudeginum และถ้าเราจะบอกนะคะเมื่อถึงช่องที่สี่ถ้าเราจะบอกว่าถึงวันพุธนี้เราก็จะบอกว่า til miðvikudagsins ถ้าอยู่ในรูปของพหูพจน์คำก็จะผันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวฟันตาลิกา ส่วนวันพฤหัสก็จะผันแบบนี้นะ Fimmtudagur นะคะถ้าในรูปของพหูพจน์ก็แบบนี้ ในเจาะจงก็แบบนี้ นะคะ ส่วนวันศุกร์ก็แบบนี้นะคะคำผันแบบนี้ ตรงที่ หนึ่งสองสามสี่เจาะจงก็แบบนี้ ถ้าเราพูดถึงเห็นไหมคะ föstudaginn ก็คือวันศุกร์นี้หรือวันศุกร์ที่เราพูดถึงอยู่นะคะ ถ้าอยู่ในรูปของพหูพจน์หลายวันก็เหมือนกันนะคะนี่คือถ้าวันศุกร์หลายวันก็แบบนี้ถ้าเราพูดถึงวันศุกร์ที่ที่เราพูดถึงหลายๆวันก็แบบนี้ใช้ föstudagana tala um วันเสาร์คำก็จะผันแบบนี้นะคะ วันเสาร์ในรูปของเอกพจน์ ในรูปของพหูพจน์ นะคะ เรามาดูประโยคตัวอย่างค่ะ
Á laugardag er fimleikamót.
ในวันเสาร์มีการแข่งขันยิมนาสติก ก็คำก็จะอยู่ในช่องที่สองนะคะ เพราะว่าเรากำลังพูดถึงวันเสาร์นี้อยู่ ซึ่งเราสามารถบอกว่า á laugardaginn ก็คือวันเสาร์นี้นะคะ เพราะเราพูดถึงเสาร์นี้อยู่ก็ได้นะคะ ถูกต้องเหมือนกัน
Frá fimmtudegi til laugardags er opið fyrir skráningu.
เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันพฤหัสถึงวันเสาร์ ก็คือตั้งแต่วันพฤหัสถึงวันเสาร์จะเปิดให้ลงทะเบียนน่ะนะคะ มาดูการผันช่องนะคะ จาก fimmtudegi ก็คือจากวันพฤหัส คำก็จะอยู่ในช่องที่สาม ซึ่งจะมีคำบุพบทคำว่า frá เป็นตัวเชื่อมในประโยค ถึง laugardags ก็จะเป็นคำนามในช่องที่สี่ ก็คือถึงหรือว่าแสดงความเป็นเจ้าของ ให้นักเรียนสังเกตว่าจะมีตัว s ตามนะคะ ถ้าถ้าอยู่ในช่องที่สี่ ที่ที่ไปถึงหรือว่าแสดงความเป็นเจ้าของนะ
Ég vinn frá mánudegi til föstudags.
ฉันทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์ เห็นไหมคะ ช่องที่สามก็ day ช่องที่สี่ก็ dark แล้วก็มีตัว s ตาม เรามาดูประโยคตัวอย่างคำถามนะคะ
Hvaða mánaðardagur er í dag?
วันนี้วันที่เท่าไหร่
Í dag er tuttugasti og þriðji maí.
วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
Hvaða dagur er í dag?
วันนี้วันอะไร
Í dag er miðvikudagur.
วันนี้คือวันพุธ
Hvaða dagur er á morgun?
พรุ่งนี้คือวันอะไร
Á morgun er fimmtudagur.
พรุ่งนี้คือวันพฤหัสบดี
Hvaða dagur var í gær?
เมื่อวานคือวันอะไร
Í gær var þriðjudagur.
เมื่อวานคือวันอังคาร
Hvaða dagur var í fyrradag?
เมื่อวันก่อนคือวันอะไร
Í fyrradag var mánudagur.
เมื่อวันก่อนคือวันจันทร์
Í dag er mánudagurinn fimmti.
วันนี้คือวันจันทร์ที่ห้า สังเกตไหมคะ Mánudagurinn คำก็จะอยู่ในช่องที่หนึ่ง เพราะมีคำกริยา að vera er นำหน้า
Í gær var sunnudagurinn fjórði.
เมื่อวานคือวันอาทิตย์ที่สี่
Á morgun er þriðjudagurinn sjötti.
พรุ่งนี้คือวันอังคารที่หก
Ekki á morgun heldur hinn er miðvikudagurinn sjöundi.
วันมะรืนนี้คือวันพุธที่เจ็ด
Hvaða mánaðardagur er í dag?
วันนี้วันที่เท่าไหร่
Í dag er sautjándi maí.
วันนี้วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม
Hvaða mánaðardagur var í gær?
เมื่อวานวันที่เท่าไหร่
Í gær var.
เมื่อวานวันที่
Hvaða mánaðardagur er á morgun?
พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่
Á morgun er.
พรุ่งนี้วันที่ เรามาดูคำศัพท์คำว่า
Helgi.
แปลว่าสุดสัปดาห์ เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ คำก็จะผันแบบนี้ นี่คือ helgi um helgi frá helgi til helgi หรือว่า til helgar ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเจาะจงก็จะเป็นแบบนี้
Helgin, um helgina, frá helginni, til helginnar eða helgarinnar.
ซึ่งปกติครูดาจะใช้ helgarinnar คือจะลงด้วย rinnar จะจะดีกว่าตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ helgar ก็แล้วแต่ใครจะใช้นะคะ ถ้าเป็นในรูปของพหูพจน์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะไม่อ่านเนาะ ทีนี้เรามาดูประโยคตัวอย่างค่ะ
Það er helgarfrí hjá mér.
มันเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์สำหรับฉัน อ่ะเรามาดูว่า það er เราเรียนสังเกตนะ er มีคำกริยา að vera เพราะฉะนั้นคำว่า helga ก็จะต้องอยู่ในช่องรากศัพท์เดิมช่องที่หนึ่งในรูปของพหูพจน์ก็คือ helgar นะคะ
Þessa helgi verð ég að vinna.
วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ฉันต้องทำงาน ในประโยคนี้คำว่า helgi ก็จะอยู่ในช่องที่สองก็คือ þolfall ซึ่งเป็นกรรมของประโยคนะคะ เพราะเรากำลังพูดถึงมันอยู่
Á ég að vinna um helgina?
ฉันต้องทำงานในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ไหม ประโยคนี้นะคะ ก็อยู่ในช่องที่สอง เพราะว่ามันเป็นกรรมอยู่เหมือนกัน แต่มันเจาะจงว่าวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ ฉันต้องทำงานไหม แต่เมื่อกี้ þessi helgi เออเป็นตัวบ่งชี้ว่าสุดสัปดาห์นี้ก็คือคำคำบ่งชี้เป็นตัวกำหนดในประโยคนี้ เพราะความแตกต่างมันก็เลยใช้แบบนี้ แต่ความหมายเหมือนกันนะ
Um helgina var ég svo þreytt.
วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ฉันเหนื่อย เอาเรามาดูกัน เรากำลังพูดถึงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ เราพูดถึงอยู่ไหม ถ้าเราพูดถึงอยู่ก็ต้องอยู่ในช่องที่สอง
Þeir eru alltaf að drekka um helgar.
พวกเขาจะดื่มในวันหยุดสุดสัปดาห์เสมอ ในประโยคนี้นะคะ um helga เราดูได้เลยว่า เราจะพูดถึงมันอยู่ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องอยู่ในช่องที่สองในรูปของพหูพจน์นะคะ ตรงนี้
Helgarnar eru til að hvíla sig.
วันหยุดสุดสัปดาห์เป็นการพักผ่อน ประโยคนี้นะคะสังเกตเพราะว่ามันจะมีคำกริยา að vera เป็นคำเชื่อมในประโยคนี้คำถึงต้องอยู่ในช่องที่หนึ่งที่เจาะจงนะคะ
Ég hlakka til helgarinnar.
ฉันรอคอยวันหยุดสุดสัปดาห์ เห็นไหมคะ จะเป็นช่องที่สี่ก็คือถึงหรือแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ในรูปของเอกพจน์นะ
Hún fer á æfingu um hverja helgi.
เธอไปฝึกซ้อมทุกๆสุดสัปดาห์ ประโยคนี้นะคะให้นักเรียนสังเกตได้ว่าเรากำลังพูดถึงอยู่นะคะ ทุกๆสัปดาห์ และคำสังเกตได้ว่า fer á æfingu เป็นประโยคที่เคลื่อนไหวก็คือกำลังไปหรือไป เพราะฉะนั้นคำจะต้องอยู่ในช่องที่สองนะคะ
Hvað ætlar þú að gera um helgina?
คุณจะทำอะไรในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ ก็อยู่ในช่องที่สองนะคะ um helgina พอพูดถึงนะคะ พูดถึงแต่ว่าเป็นคำที่พูดถึงที่เจาะจงนะคะ